หืมชลบุรีเนี่ยเขามีอะไรเยอะแยะ มาเลย มาเร็วๆเข้า ช่วงเรื่องเล่าชาวชลบุรี
ชลบุรีเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ 1 อำเภอ 1 ลาน ที่ตลาดท่าเรือพลี ส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกา จังหวัดชลบุรีเปิดกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ลานสร้างสรรค์ ประจำปีงบประมาณ 2568 อย่างคึกคัก ณ ตลาดท่าเรือพลี อำเภอเมืองชลบุรี โดยมีนายพงษ์สิทธิ์ ปิจนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมจำนวนมาก ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศชลบุรี และโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา การสาธิตภูมิปัญญาอาหารพื้นถิ่น เช่น ปลาครก เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว และแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว รวมทั้งการจัดแสดงผลิตภัณฑ์โอท็อปและกิจกรรมโหวต1จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่นชลบุรี นายองอาจประเสริฐจิตนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ โดยเน้นย้ำถึงศักยภาพของตลาดประมงท่าเรือพี ซึ่งมีเสน่ห์เฉพาะตัวด้านวิถีชีวิตประมงดั้งเดิมและทัศนียภาพชายทะเลที่สวยงาม เหมาะต่อการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีชี้ว่า เวทีสร้างสรรค์ของชุมชน เปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนได้แสดงออกทางศิลปะและวัฒนธรรม ต่อยอดสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ยั่งยืน บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทำให้ตลาดท่าเรือพีในค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยสีสันทางวัฒนธรรมและความคึกคัก สมกับเป้าหมายของการพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์ของชุมชน
อสท นะคะ วัฒนธรรมการกินของชุมชนของหนองปลาไหลก็คือค่อนข้าง
ตอนนี้ผู้ที่มาเที่ยวงานวันนี้นะครับกำลังมาชมบูธที่สาธิตให้ดูนะครับ
ที่ เป็นวัตถุดิบที่ดีมากนะคะอยู่ที่ชุมชนหนองปลาไหลนะคะ
ขั้นตอน แล้วก็เมนูหลักที่เข้าประกวด3เมนู
เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ
ของจังหวัดชลบุรีนะครับ
มาขูดนะคะ แล้วก็คั่วลงในกระทะแล้วก็มีเหลืองอ่อนค่ะ
ท่านรองผู้ว่ากำลังเทสอยู่
เราก็นำไปใส่ครกตำให้ละเอียดนะคะปรุงรสให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำมาทานคู่กับข้าวสวยร้อน
นี่หิวเลยนะครับ
ๆหิวเลยไหม
ผมได้ลองไปทำไปตำมาแล้วโอ้ต้องใช้ความเพียรพอสมควรเลยนะครับกว่าจะตำ
อันนี้คืออะไรครับ
จน มะพร้าวคั่วออกเป็นน้ำมันออกมานะครับ
อ๋อ
อาหารโบราณของชาวจังหวัดชลบุรีค่ะถือว่าเป็นเมนูพื้นถิ่นดั้งเดิมเลยนะคะ เพราะว่าด้วยภูมิปัญญาของชาวจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่นำเอาวัตถุดิบในท้องถิ่น
ชิมครับได้ชิมเพราะว่าเราออกงานเอาสินค้าเหล่านี้ไปออกงานบ่อยนะครับเราต้องชิมก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำเสนอแขก
พิเศษนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าไปร่วมโหวตนะคะ The Rock Taste จังหวัดชลบุรีนะคะ1จังหวัด1เมนูนะคะ ได้ที่เพจ Facebook นะคะของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
นางสุพรรณมัจฉานะครับได้หลบหลีกหนีหนุมานนะครับลงไปที่ด้านล่างนะครับหนุมานได้ ดำเนินตามติดตามจับนางสุพรรณมัจฉา ท่านรองผู้ว่าเจ้าขา ท่านรองผู้ว่าเห็นนางปลาไหมเจ้าคะ เห็นนางปลาไหมเจ้าคะ อ๋อนางปลาอยู่นู่นเหรอเจ้าคะ สวยไหมเจ้าคะ